อินทรวงศ์ฉันท์ 12 อ้ายอดสิเนหา มัทนาวิสุทธิ์ศรี อย่าทรงพระโศกี วลพักตร์จะหม่นจะหมอง พี่นี้น่ะรักเจ้า และจะเฝ้าประคับประคอง คู่ชิดสนิทน้อง บ่มิให้ระคางระคาย พี่รักวธุนวล บ่มิควรระอาระอาย อันนารีกับชาย หรือก็ควรจะร่วมจะรัก รูปเจ้าวิไลราว สุรแสงประจิตประจักษ์ มิควรจะร่างรัก เพราะพระทูพิถีพิถัน